สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอุทาดะจังค่ะ ช่วงอุทาดะพาชิมวันนี้เป็นเมนู หมูค่ะ แต่ว่าหมูเนี่ยเป็นคอหมู แล้วก็หมูสามชั้นอาจจะ ไม่นิดนึงขออภัย เพราะว่า วู่วามดูละครไปอะไรไปนะคะ มาค่ะ ช่วงนี้เรากินนะคะ เราต้องมีถุงมือค่ะ พร้อม ใส่ถุงมือก่อน นี่ ใส่ถุงมือค่ะ วันนี้ก็เป็นมื้อเบาๆอีกแล้วค่ะ แล้วเพราะว่าทานข้าววันละมื้อช่วงนี้แต่ละมื้อหนักมาก นี่คือหมูนะคะ ก่อนกินต้องตัดค่ะ อืม น้ำจิ้มไม่มีนะคะ เพราะหมูหมักไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาชิมว่ารสชาติมันเป็นยังไง เพราะว่า ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงสุ่มมาก เพราะว่าหมักมั่วๆ มัน มันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่อ่ะ แต่มันก็ได้ เพราะว่าทำเองกินเอง <laughs> เออ เราต้องบอกความจริงว่ามันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ แต่ว่า เราก็จะใช้ผักค่ะ ในการกิน อ่ะ เราจะกินแบบนี้ค่ะ หมูนะจ๊ะ ใส่บนผักแบบนี้จ้ะ แล้วก็ กินเลยนะ อืม ดีขึ้น มีรสชาติผัก มีรสชาติของผักทำให้ดีขึ้น เพราะว่าหมูเนี่ย หมูเนี่ยค่ะ เราหมักกับ ซอสปลาแห้ง ของแอโร่ ไม่ได้ปรุงอะไรเลย คือเราอยาก เราไม่อยากปรุงเยอะเพราะว่าเดี๋ยวโซเดียม เราแค่แบบว่าเอาซอสปลาแห้งหมักกับหมูแค่นั้นข้ามคืน แล้วก็ ไม่อยากกินน้ำจิ้ม เออ ประเด็นแค่นั้นแหละ หมูสามชั้นนี่คือแบบ หมูสามชั้นมันร้าย อืม อืม หมูสามชั้นหนังกรอบนั่นถึงไหม เด็กๆต้องทานผักนะคะ เพราะว่าผักเนี่ย มันช่วยชูรสชาติอาหารให้อร่อยยิ่งขึ้น แต่ถ้าใครไม่ถนัดผัก ผลไม้ก็ได้จ้ะ อืม หิวน้ำกินน้ำก่อน วันนี้เรากินน้ำแคนเบอรี่โซดา ที่กินโซดาเพราะว่าแบบอยากให้มันช่วยย่อย อืม แล้วก็ช่วงนี้อยู่ยังอยู่ภูเก็ตค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะกลับนครศรีธรรมราชบ้านเกิดอีกเร็วๆนี้ เดี๋ยวไปเจอทำเลใหม่ ห้องใหม่ วิวใหม่ที่นครศรีธรรมราชนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใครหลงมาดูคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วย ยังไม่จบคลิปใครยังกินต่อจ้า อืม แล้วว่าระหว่างคอหมูกับหมูสามชั้น หมูสามชั้นอร่อยกว่า เพราะว่ามีความกรอบของหนัง อืม ดี แต่ต้องกินคู่ผักอ่ะ ไม่มีผักไม่โอเค อันยอง โคเรียก็มาจ้า ช่วงนี้ติดซีรีส์เกาหลี ต้องกินอาหารเกาหลี มีผักนี่เป็นเกาหลี แต่ถ้าไม่มีผักเป็นเกาเหลานะจ๊ะ แบบ ผักเนี่ยกินบ่อยมาก ไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไร เล็บคอสไม่ใช่ ผักคอสเฮ้ย ไม่รู้ผักอะไร เออถ้าใครรู้จักช่วยคอมเมนต์มาหน่อยว่าผักเนี่ยมันชื่ออะไร คือจำชื่อไม่ได้ แต่ว่านี่คือผักชี หมูสามชั้นเราไม่ปรุงนะจ๊ะ ไม่เน้นปรุง เพราะว่ากินแบบ ดิบๆแบบนี้อร่อย ผักมันกรอบกว่าแหละ
หวานแหละ
อร่อยดิ หอมหมู เนี่ยหมูย่างเองเลย หนังยังกรอบๆเลย กินไปหั่นไปก็ได้ฟิล จริงๆก็อยากเปิดเพลงเกาหลีประกอบนะ แต่ว่าขออภัยนะคะเพื่อนๆ เปิดไม่ได้ เพราะว่าถ้าเปิดใส่เพลงเข้าไปเนี่ย คลิปดิฉันติดลิขสิทธิ์จ้า แต่ต้องขออภัยถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้ยามดึกดื่น ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า ความหิวไม่เคยปราณีใครจ้ะ เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือหมูชิ้นหนาขึ้น อืม อร่อยค่ะ ต้องโชเล่ไหมคะ อร่อย อร่อย คือตอนนี้เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ดูกันตอนกี่โมงคะ ช่วยช่วย say hello มาบอกกันด้วย นี่คือ หมูสามชั้นจ้า มีใครแบบว่าไม่ชอบหมูสามชั้นมีไหม มีแหละ ส่วนไหนของหมูบางคนอาจจะชอบไม่เหมือนกัน แต่ที่เราชอบ number one ในตัวหมู ตัดสินใจไม่ได้ระหว่างหมูเนื้อ ระหว่างสันคอหมูกับตับหมู คือชอบสองอย่างเนี้ย number one ตับหมูก็ชอบนะ แต่ว่าตับหมูกินเยอะๆไม่ดี เออดู ขอให้ดู texture ของหมู สุกกำลังดี ไม่มีที่ติ อืม คอหมูนี่ซื้อที่แมคโคร ราคาก็แพงอยู่นะคอหมูจริงๆอ่ะ ปกติเราไปกินหมูคอหมูย่างที่ร้าน ส้มตำอะไรเงี้ย น้อยร้านมากๆ เพื่อนๆ ถ้า ลองสังเกตนะ น้อยร้านมากๆที่จะเอาคอหมูจริงๆมาทำย่าง ส่วนใหญ่เอาหมูสามชั้นมาทำคอหมูย่าง มันมันไม่ใช่อ่ะ อืม มันไม่ใช่กิฟคนละแบบ คือกะว่าคลิปนี้จะไม่ยาวมาก เพราะว่าเกรงใจชาวบ้านชาวช่องที่ต้องนั่งดูเรากิน เดี๋ยวเราจะอำลาไปด้วยแอปเปิลชิ้นนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องสลัดจังด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นว่าเรากินอะไรในคลิปหน้าก็คอมเมนต์มาข้างล่างนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย